ใกล้เวลาเดี๋ยวช่วงสงกรานต์ก็จะมีระมัดระวังกันในเรื่องของการเดินทางการขับขี่การสัญจร
อืม ค่ะ สัญจร อืม
ซึ่ง เมื่อวานนี้นะครับทางด้านสสสเขาสานพลังศวปถ
ค่ะ
ศูนย์อะไรเกี่ยวกับความปลอดภัยทางถนนแหละนะครับและก็กรมประชาสัมพันธ์ด้วยร่วมกับศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนกรมประชาสัมพันธ์เขาก็มีศูนย์ของเขาเหมือนกันที่กรมประชาสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
มูลนิธินโยบายถนนปลอดภัยจัดสัมมนาสร้างจิตสำนึกการใช้รถใช้ถนนปั้นอาสาสมัครประชาสัมพันธ์หมู่บ้านกระจายข่าวความปลอดภัยทางถนนเพราะว่ากรมประชาสัมพันธ์เนี่ยเขามีอปมช
ค่ะ อืม ค่ะ
อาสาสมัครประชาสัมพันธ์หมู่บ้านและชุมชนเมืองอะไรต่างๆมีมีมีอยู่แล้วทั่วประเทศอ้าวก็เลยได้โอกาสดีที่จะใช้
หมู่บ้าน อืม ทั่วประเทศค่ะ
บุคคลเหล่านี้แหละเป็นสื่อรณรงค์ให้กับประชาชนได้ตระหนักได้รู้ตระหนักนะฮะในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนครับเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดา
อืม ค่ะ
นะฮะมันต้องรณรงค์กันให้เข้าถึงหัวจิตหัวใจเข้าไปถึงจิตสำนึกของคนนะ
อืม ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่ว่า
เอาให้ฝังเลยนะ
ให้ฝังเลยแหละนะฮะให้ฝังเหมือนฝังไมโครชิปลงไปเลย
อืม ค่ะ
ในเรื่องนี้นางกองการทักหิรันฤทธิ์ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนความควบคุมสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสังคมสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสบอกว่าอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญที่สร้างความสูญเสียทั้งด้านสังคมชีวิตและเศรษฐกิจของไทยกว่า ห้าแสนล้านบาทคุณลองคิดดูต่อปีอะ
อืม
โอ้โหสสสจึงร่วมกับศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนหรือสวปถ มูลนิธินโยบายถนนปลอดภัยหรือมนป.และกรมประชาสัมพันธ์ของเรานี่แหละ
ค่ะ
จัดสัมมนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ภายใต้โครงการพัฒนาและสนับสนุนกลไกประชาสัมพันธ์เพื่อความปลอดภัยทางถนนเพื่อพัฒนากลไกนโยบายสนับสนุนการขับเคลื่อนงานด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในทุกระดับลงไปถึงระดับหมู่บ้านชุมชนประชาชนทุกคนรวมถึงพัฒนาศักยภาพบุคลากรอาสาสมัครประชาสัมพันธ์หมู่บ้านและชุมชนหรืออปมชที่เรารู้จักกันนี่แหละฮะของกรมประชาสัมพันธ์ด้วยให้สามารถเป็นแกนนำกระจายในชุมชนต่อไป
ค่ะ อืม
แล้วเมื่อวานผอ.สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยผอ.ชนิสาชมศิลป์ก็ไปประชุมด้วยนะฮะโดยกล่าวว่าทุกจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยก็มีอปมชอย่างน้อยชุมชนละหนึ่งคนเข้าถึงพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะฮะช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ยได้มีความตระหนักตั้งแต่ระดับชุมชนการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่รับผิดชอบผ่านยุทธศาสตร์การลดเจ็บลดตายควบคุมมาตรการทางกฎหมายกับผู้ใช้รถใช้ถนนกับสสสและสวปท
ค่ะ อา อืม ค่ะ
พัฒนาบุคลากรประชาสัมพันธ์ให้เข้าถึงช่องทางต่างๆครอบคลุมการสื่อสารให้เข้าถึงคนทุกกลุ่มเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตระหนักรู้เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เรื่องนี้ประชาชนรณรงค์ร่วมกันร่วมมือกันยังไม่พอครับ
อืม ค่ะ
ต้องบวกกับทางนิติรัฐทางกฎหมายแห่งรัฐต้องเข้มงวดและเอาจริงเอาจัง
อืม ค่ะ
ต่างประเทศนะฮะหลานผมนะฮะอยู่ที่เนเธอร์แลนด์
อืม อืม
คุณรู้ไหมทำผิดกฎจราจรปรับเพียบเทียบเป็นเงินไทยนะคุณขับรถเกินความเร็วที่กำหนดเนี่ย
ค่ะ เออ
เป็นหมื่นบาทฮะ
อาเห็นไหม
หลานบอกว่าเป็นหมื่นบาทเลย
ถ้าเทียบกับเรานี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยกฎหมายต้องเอาให้จริงจังแล้วปรับให้หนัก
ค่ะ อืม ค่ะ
จะได้ไม่กล้าทำอีกบวกกับการรณรงค์ด้วยรณรงค์อย่างเดียวแต่กฎหมายไม่จริงจังบังคับใช้ไม่จริงจังมันไม่มีผลหรอกฮะ
อืม ค่ะ อืม
ต้องคู่กันเดินคู่กันไปกฎหมายต้องเอาให้จริงเพิ่มโทษปรับให้หนักที่สุดแบบประเภทแล้วต้องเชือดไก่ให้ลิงดูด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่กฎหมายตั้งไว้แต่ว่าไม่มีใครโดนเลยถ้าใครนั่นต้องจริงจังจับแล้วปรับแล้วออกสื่อให้จริงจังวันนี้ปรับเท่านี้เท่านี้เท่านี้ปรับจริงโดนแล้วจริงๆถ้าปรับเป็นหมื่นบาทนะคุณไม่กล้าแน่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คุณกล้าไหมล่ะขับรถอยู่ดูดูเอ้าเขาเขียนเลขกลมๆบอกหกสิบคุณเหยียบเก้าสิบกล้องจับปั๊บปรับหมื่นบาท
ไม่เอาอะ คุณ เงินเดือน เงินเดือนหมดพอดีเลย
นั่นแหละฮะกฎหมายต้องเข้มด้วย
<chuckles> ค่ะ
รณรงค์ต้องเข้มด้วยคู่กันไปแล้วต้องฝังในจิตสำนึกคำว่าฝังในจิตสำนึกทำยังไง
อืม ค่ะ
หลักสูตรอนุบาลตั้งแต่เด็กอนุบาลเลยประถมเลย
อืม ค่ะ
ให้เขาเรียนให้เขามีวินัยจราจร
เด็ก ๆ เนี่ยเขารู้นะ เวลานั่งรถไฟเนี่ยเขาจะรู้เลยนะ
คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นทำไมมีระเบียบวินัยเขาปลูกฝังตั้งแต่อนุบาลเลยเรื่องระเบียบวินัย
อืม ค่ะ อืม ของเราก็มีตั้งแต่อนุบาลเหมือนกัน
ต้องทำอย่างจริงจังครับต้องทำให้จริงจังนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ